สวัสดีครับ channel เกาะยาววันนี้พามาเที่ยวที่ทับกัดเนี่ยครับชายหาดทับกัด แต่ว่าไม่ได้พาลงไปเที่ยว น้ำแห้งมากแล้ว เนี่ยโรงแรมโรงอะไรเขาก็มีถ้าเที่ยวชายหาดชายอะไรขึ้นมาก็มีที่พักเนี่ยเขาสร้างไว้มาก อยู่ทับกัด เนี่ยโรงแรมก็มีถ้าเราจะมาท่องเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ ที่ทับกัดอำเภอเกาะยาว ตำบลช่องหลาดเนี่ยที่เขาโรงแรมโรงอะไรเขาสร้างไว้ ถ้าเราจะขึ้นมาพักผ่อนถ้าชายหาดขึ้นมาแล้วเราก็มาพักสงบครับ นี่ก็เรียกว่าทับกัด พิกัดอยู่ที่ช่องหลาดเหมือนกัน ถ้าเรามาจาก ภูเก็ตแล้วเราก็ขึ้นท่าเรือนั้นขึ้นมาเราก็มา ท่องเที่ยวได้เราเรียกว่าทับกัดหาดทับกัด นะครับโรงแรมโรงอะไรเขาก็มีนะ ที่พักผ่อนมีเนี่ยทางลงไปแต่ผมไม่ได้พาลงไปที่ เนี่ยบ้านพักบ้านอะไรก็มี โรงแรมโรงอะไร เนี่ยตรงนี้ มีที่พักมีอะไรมากมาย เนี่ยทับกัดเนี่ยมีโรงแรมมีอะไรพักผ่อนได้ครับสงบ ไม่มีปัญหาเลยมาเที่ยวที่เกาะยาว เนี่ยครับพักผ่อนที่ชิวๆเลย มีโรงแรมมีอะไร เนี่ยมีบังกะโลมี โฮมสเตย์นะครับเนี่ยลงไป ท่องเที่ยวกันได้ไม่มีปัญหาเลย เนี่ยโรงอาหารโรงอะไรก็มี หาดทับกัดเขาเรียกว่าหาดทับกัด ขึ้นมาท่องเที่ยวก็มาได้จากภูเก็ตกระบี่มาท่องเที่ยวได้เลยนะครับปีใหม่เนี่ยถ้าว่าไม่ได้ไปเที่ยวตรงไหนก็มาเที่ยวที่เกาะยาว ที่หาดทับกัดมีโรงแรมมีที่พักนี่ชายหาดทับกัดแต่ผมไม่ได้พาลงไป เป็นชายหาดยาวมีบังกะโลมีที่พัก เนี่ย โรงแรมเนี่ยมี มากมาย เราจะมาพักผ่อนชิวๆสบายๆมาได้เลยนะครับที่เกาะยาวที่ทับกัด โรงแรมโรงอะไรก็มีมาตรฐาน แต่ผมไม่ได้พาลงไป เที่ยวข้างบน โรงแรมโรงอะไรก็มีข้างบนเนาะ มีที่พักผ่อนมีที่อาศัยมากมายเลยนี่ครับเนี่ย หาดทับกัด โรงแรมก็ได้นะ ชายหาด โรงแรม แต่จะมาท่องเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ หาดทับกัดบ้านเรา ที่พักที่อะไรก็มีมาก แต่เรามาเที่ยวหาดทับกัดเราก็ลงไปเที่ยวที่ชายหาดหินกองกองบอนไม่ไกลจากนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนิชแนลเกาะยาวช่อง YouTube นะครับ